สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หมูสามชั้นผัดซอสเทอริยากิค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้เรามีหมูสามชั้นสไลด์นะคะ ประมาณ 350 กรัมค่ะ ซอสเทอริยากินะคะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ หอมหัวใหญ่ 1 หัวนะคะ งาขาวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้นหอมซอย 2 ต้นนะคะ เนย 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ให้เราผัดหอมหัวใหญ่ให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ตามด้วยหมูสไลด์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตามด้วยซอสเทอริยากินะคะ น้ำตาลค่ะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ ให้เราเคี่ยวซอสไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าซอสจะแทรกไปในตัวหมูสไลด์ของเรานะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แต่ว่าเมนูนี้เด็กๆชอบค่ะ เป็นเมนูขวัญใจเด็กๆเลยนะคะ หากบ้านไหนที่มีเด็กเยอะๆ สามารถทำเมนูนี้ให้เด็กๆทานได้เลยนะคะ รับรองว่าทานข้าวได้เยอะกันเลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายนะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ซอสงวดกว่านี้นิดนึงนะคะ ให้ซอสเขาเข้มข้น จะได้รสชาติ ตักราดข้าวเสิร์ฟคู่กับไข่ข้นหรือว่าไข่ออนเซ็นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เพิ่มสีสันด้วยต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมลงไปค่ะ โรยงาไปบางส่วนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไว้จัดจานอีกบางส่วนค่ะ ก็จะได้สีสันน่าทานประมาณนี้นะคะ เมนูที่เด็กๆชอบนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้หมูสไลด์ผัดซอสเทอริยากิพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟคู่กับไข่ข้นได้เลยนะคะ จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากๆค่ะ โรยด้วยต้นหอมนะคะ ให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ งาขาวนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ทานอร่อยนะคะ เจอกันเมนูถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ